เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด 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 The series เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด เด็กวัด The series
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปันไอ้ปันมึงเป็นอะไรวะไอ้ปัน มึงใครออกไปเฮ้ย ไอ้ปันมึงมามองกูอย่างนี้ทำไมเนี่ยนี่นี่มึงล้อเล่นกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ตลกนะเว้ยกูบอกให้มึงออกไป เออกูว่ามันแปลกๆแล้ว ไม่ใช่แล้วมึงรอกูตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปตามคนช่วย
นี่ไอ้ปันกับไอ้เจ๋งมันหายหัวไปไหนของมันวะ ไม่ออกมาทำงาน สงสัยจะอู้งานอีกอะมันสองตัว
เออ นั่นดิ ไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะ มันหายหัวไปพร้อมกันเลยเหมือนมันนัดกันมา เอาใหญ่แล้วนะไอ้พวกเนี้ย พี่ยังจัดการมาบ้างนะ
เออเอานะ คงไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดหรอก มันสองคนก็ไม่ได้ขี้เกียจเลยขนาดนั้นเดี๋ยวแม่งก็โผล่หัวกันมาเองแหละ
ก็นี่ไงพี่ไปให้ท้ายมันจนเคยไงมันถึงไม่โตกันสักที
กวาดไปกวาดไปไม่ต้องบ่น โอ้โห
โอ้โห
มึงแต่งตัวขนาดนี้นี่มึงจะไปไหนเนี่ย
ผมว่าจะออกไปหางานทำอ่ะพี่ อยู่ว่างๆมาหลายวันแล้ว
ออกไปหางานทำ นี่มึงจะไปเป็นพนักงานหรือมึงจะไปเป็นประธานบริษัทเนี่ย
เออ นั่นดิ
เออช่วงนี้งานมันหายากยังไงก็ขอให้ได้แล้วกัน
ขอบคุณครับพี่ผมจะพยายามครับ
ไปไปโชคดีโชคดี มันไปเอาเสื้อมาจากไหนวะพี่
เออวะ
เดี๋ยวนะครับคุณเจ๋ง คุณรีบไปไหนครับ
เอ็งเห็นหลวงพี่ไหมวะ
ไม่เห็นนะครับ ได้ข่าวว่าหลวงพี่ไปกิจนิมนต์ครับ
ทำยังไงดีวะเนี่ย
คุณเจ๋งมีอะไรเปล่าครับ
ก็ไอ้ปันนะสิไอ้ปันผีเข้า
ฮะ คุณปันผีเข้า ผมว่าผีไม่มีจริงหรอกครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
มันช่วยอะไรกูได้วะเนี่ย โอ้ย พี่ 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 พี่
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้ปันไอ้ปันไอ้ไอ้
หืมมึงจะพูดอะไรก็รีบพูดดิวะ
โอ้โหสัตว์นี่พี่ไอ้ไอ้ปันมันชักพี่
ไอ้ปันนี่มันเอาใหญ่นะในวัดในวาไม่ชักเนี่ย
เออ
พี่มันไม่ได้ชักแบบนั้นมันชักแบบผีเข้าอ่ะพี่
เฮ้ย
ผีเข้าห่าอะไรของมึงอย่ามาตลก แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
ฉันไม่ได้ตลกพี่ตอนนี้มันอยู่ในศาลาพี่รีบไปดูมันก่อน
เออไปพวกมึงไปดูมันก่อนไป
ไปพี่ไป
ไปแล้วพี่
ไอพี่อาร์ตกูบอกให้ไปดูมันไป
ไอ้ปันเป็นอะไรเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
มึงไปตามใครมาทำร้ายกูกูจะบีบคอมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูแค่ไปตามคนมาช่วยมึงเฉยๆ
ไอ้ผีบ้าถ้ามึงไม่ออกจากเพื่อนกูนะกูจะกระทืบมึงให้กลับหลุมไม่ถูกเลย
โถ่ไอ้แอดมึงพูดอย่างนี้ทำอย่างกับผีกลัวมึงอะ
แล้วมันเป็นอะไรวะเมื่อวานมันยังดีๆอยู่เลยนะเว้ย
เฮ้ย หรือเพราะว่า
ไปซื้อขนมร้านยายตรงเนี้ย
โอ้ยร้อนชิบหายแล้วกูบอกให้เอามอไซค์มา โอ้ย
ไอ้เจ๋งเดี๋ยวก่อน
อีกแล้วเหรอมึงอะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมึงอะตังค์ไม่ได้เอามาอีกแล้วใช่ไหมกูไม่ให้ยืมเลยนะเว้ย
ตังอะไรของมึงกูปวดฉี่
ปวดฉี่
เออ
ปวดฉี่มึงก็ฉี่สิวะใครไปอุดรูมึงไว้
เออกูฉี่อย่างนี้แหละรอแป๊บ เฮ้ยจะได้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ด้วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ฉี่มึงมีประโยชน์ด้วยเหรอวะ
อืมมีประโยชน์สิไอเวน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ปัน
อะไรอีก
มึงจะฉี่จริงเหรอวะ
ทำไม
ดูต้นไม้ดิ
ทำไมอะ
ผูกผ้าสามสีไว้ด้วยว่ามีเจ้าที่เจ้าทางแน่เลยวะ
เนี่ยเหรอ
เอออย่าอย่าฉี่
มึงเนี่ยมันงมงายวุ้ยมีที่ไหนวะวู้งมงายไม่เข้าเรื่องจริงงี้แหละ
แล้วแต่มึงแล้วกัน
เออ
เร็วๆด้วย
โอ้ย โอ้ยโล่งเลยวะ
ปัน เฮ้ย ไอ้ปัน เฮ้ย ไอ้ปันไปไหนอะไอ้ปัน มันเป็นอะไรของมันวะไอ้ปัน เฮ้ยไอ้ปัน เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
แล้วจะทำไงกันดีวะพี่
เอางี้กูมีวิธี เดี๋ยวมึงไก่อาร์ตไปเอาข้าวสารมา
เอามาทำอะไรอ่ะ
ข้าพอมีวิธีปราบผีที่ข้าร่ำเรียนมา เดี๋ยวข้าจะทำพิธีไล่ผีออกจากไอ้ปัน
ไล่ผีเนี่ยนะพี่ทำเป็นเหรอไปเรียนมาจากไหน
ก็ใน YouTube ไง
โอ้ยมันจะสำเร็จไหมเนี่ยพี่
เออนะมึงไม่ต้องถามเยอะ ไปทำตามที่กูบอกแล้วกันไป
มาแล้วเชิญเดินดูเลยจ้า
ได้ค่ะ
หนึ่งชุดเอาแบบไหนจ้าเลือกได้เลยจ้า แบบใหญ่เลยใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดอกบัวไหมล่ะหนู ลูก
ว่าไงจ๊ะ น้องดอกแก้วคนสวยของพี่ วันเนี้ย แต่งตัวโดนใจพี่เชิดจังเลยนะ
นี่ใครน้องแกไม่ทราบฉันลูกคนเดียวอย่าอย่ามาหื่นให้มากนะเดี๋ยวฉันจะฟ้องพ่อให้จัดการแกสองคนให้หมดเลย
พี่ น้องดอกแก้วสวยไม่พอแถมยังดุดันไม่เกรงใจใครเลยพี่
ดูดูแบบเนี้ย พี่เชิดชอบชอบ
อี จวกหน้าตาอย่างพวกแกนะใครจะเอาทำพันยะ
โอ๊ยอีพวกนี้ไปไปไปออกจากร้านฉันไปเลยไปลูกค้าไม่เข้าสักที
อ้าวอีเจ๊
นี่อีไฝให้มันน้อยๆหน่อยนะเว้ย พวกข้าอุตส่าห์มาคุยด้วยดีๆ เดี๋ยวไปจับดูดปากซะเลยนี่
อืมจริงเหรอพี่เอาเลยฉันอยากเห็น
มันจะดีเหรอ
เอา
ไอ้ทะลึ่งถึงฉันจะสวยแล้วก็เซ็กซี่ขนาดเนี้ยฉันก็เลือกนะเว้ย
โคตรมัน
มันน่าชิบหายหน้าโดนไม้หน้าสามแล้วอย่างเงี้ย
อาร์ตกับแอดจะไปไหนกันล่ะจ๊ะหรือว่ามาหาน้องอ้อมหรือเปล่าจ๊ะ
แหมเจอหน้าอ่อนหน่อยไม่ได้เลยนะเสียงสองเสียงสามกันเลยทีเดียว
แล้วแกยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
พอดีพวกเราจะไปซื้อข้าวสารกันน่ะ
เอาไปทำไมกันเหรอแล้วที่วัดไม่มีข้าวกินหรือไงฮะ
ก็ไอ้ปันมันโดนผีเข้าพี่ป้องก็เลยให้พวกเราเนี่ยมาซื้อข้าวสารเพื่อทำพิธีไล่ผีอะเจ๊
ผีเข้า เออเออเอาของเจ๊ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยข้าวสารที่ไหนข้าวสารข้าวสารเอาไปเลยเนี่ย
ดีเลยเจ๊
ผีเข้า มันเป็นไงบ้างวะน่ะ ไปไปไปพวกเราตามไปกันเถอะ
อะไร มีผีเข้าอีกเหรอ
ได้เวลาอาจารย์เชิดแล้วลูกพี่ไปกันเถอะวะ
เดี๋ยวกูต้องโชว์ละ
เอาข้าวสารเสกมา เอาข้าวสารเสกมา เอาข้าวสารเสกมา
แล้วนี่มึงพาคนมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
มากันเยอะก็ดีละผีมันจะไม่กลัวเราไง
ข้าอยู่นี่มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยเห็นใครโดนผีเข้าสักที บ้าวะปัญญาอ่อน
ของแบบนี้มองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะพี่
ไร้สาระ
มึงสองคนเงียบปากไปเลยถ้าไม่ช่วยอ่ะก็หุบปากน่ารำคาญ
ก็เงียบด้วยกันทั้งหมดนี่แหละข้าต้องการสมาธิ โอ้มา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 หมูเด้ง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  ด้วยเทพแห่งออติมัสแห่งดอนเจดีช่วยมาสถิตในข้าวสารเสกนี้เพื่อช่วยปัดเป่าไอ้ผีร้ายออกจากไอ้ปานด้วยเถิด
เฮ้ย ผีเข้าตรงนี้
ออปติมัสนี่มันเป็นเทพจริงเหรอพี่
คงเป็นเทพรุ่นปู่ทวดของพี่ป้องเขามั้ง
ผีมันออกไปแล้ว
ไอ้ปัน ไอ้ปัน ไอ้ปันเพื่อนปัน
ไอ้เจ๋ง แล้วนี่มันอะไรกันวะ
มึงไม่รู้ตัวเหรอวะเนี่ยเพื่อน
เออสิ ไอ้เจ๋ง กูรู้สึกหมดแรงว่ะกูอยากนอนว่ะ
ผมว่าทุกคนแยกย้ายก่อนดีกว่าครับ ไอ้ปันมันคงอยากจะพัก เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเองครับ
ไปกันเถอะจ้ะดอกแก้วคนสวยของพี่
ไม่ต้องมายุ่งกับกูเล่พวกมึงไปเถอะ
อะไรวะ น้องดอกดอกดอกแก้ว ไป ดอกแก้วจ๋า
ไงละมึง
แล้วนี่พวกพี่ไม่ไปทำงานเหรอครับเดี๋ยวถ้าหลวงพี่กลับมา จะโดนด่าได้นะ
กูยังไม่ไปหรอก เพราะกูมีเรื่องจะคุยกับมึงสองตัวเนี่ย
เออผมว่า พรุ่งนี้ดีกว่าพี่ตอนนี้ไอ้ปันมันเหนื่อยมากใช่ไหมไอ้ปัน ไปพรุ่งนี้พี่ไปไปทำงานไปทำงานไปพี่ไป
มึงเลิกตอแหลกันได้แล้ว มึงไม่ได้โดนผีเข้าและมึงสองตัวเนี่ยรวมหัวกันหลอกทุกคน
พี่ป้อง แล้วพี่รู้ได้ไงว่าไอ้ปันมันไม่ได้ผีเข้าอ่ะ
เออแล้วพี่รู้ได้ไง
เออใช่พี่พี่นะอย่ามากล่าวหาพวกฉันลอยๆนะพวกฉันไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะแล้วอีกอย่างเรื่องแบบนี้ใครเขาล้อเล่นกันใช่ไหม
เออ
ทำไมกูจะไม่รู้ก็ในเมื่อกูไม่ได้มีวิชา และคาถาที่กูท่องอ่ะกูก็ท่องมั่วๆถ้ามึงโดนผีเข้าจริงๆอ่ะมันคงไม่ออกง่ายๆแบบนี้หรอกเว้ย
และนี่พวกมึงสองตัวจะรวมหัวมาหลอกกูทำไมวะพวกกูสาเป็นห่วง
กูไม่ได้หลอกเลย
ใช่
นี่นะทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นแผนของไอ้เจ๋งมันบอกให้กูอะโดนผีเข้าสิง
ใช่ เฮ้ย
แล้วไม่ให้กูทำงาน
เอ้ยไอ้ปานปานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มึงจะโทษกูคนเดียวนะเว้ย
ทำไม
ก็รวมหัวกันน่ะมึงโทษกูทำไม
มึงนั่นแหละกูไม่น่าเชื่อมึงเลย
ที่พวกมึงหวังแค่อู้งานแค่นี้เองเหรอวะ
ก็เพราะไอ้เจ๋งนั่นแหละพี่
มึงแหละไอ้ปานมึงแหละมึงแหละมึงแหละ
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละมึงก็ตัวดี
พอเลย มึงสองตัวนั่นแหละยังไม่สำนึกอีก ถ้ากูไม่จับให้ได้คาหนังคาเขาพวกมึงก็ไม่ยอมรับอีก และที่กูไม่พูดต่อหน้าคนอื่นน่ะกูไม่อยากให้คนอื่นเขามองมึงไม่ดี
ฉันขอโทษแล้วกันพี่
ผมขอโทษครับพี่
ผมไม่ตั้งใจอ่ะ
พวกมึงอ่ะจำไว้นะ เราอยู่กันแบบส่วนรวมกินด้วยกันนอนด้วยกัน ไม่ใช่ว่าใครจะเอาเปรียบกันก็ได้แล้วแบบนี้มันจะเรียกว่าครอบครัวได้ไงวะ
ครับพี่ต่อไปผมจะไม่ทำ
ผมก็จะไม่ทำแล้วพี่โทษครับ
ทางานก็แยกย้ายไปทำงานกันได้แล้วเดี๋ยวหลวงพี่กลับมาก็โดนดุกันอีกไปไปไปแยกย้าย มึงไร้สาระชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย
เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด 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 The series เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด เด็กวัด The series เด็กวัด เด็กวัด The series.